สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Zone วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับการรีวิวสุดพิเศษของหนึ่งในซูเปอร์คาร์ที่หลายคนรอคอยจากค่ายม้าลำพองเฟอร์รารี่นั่นก็คือ Ferrari 812 GTS รุ่นปี 2026 รถเปิดประทุนที่ถือเป็นตัวแทนแห่งความเร็ว ความหรูหราและเอกลักษณ์ขององค์การออกแบบที่ไม่มีใครเหมือน รุ่นนี้ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อรักษาความดุดันและความคลาสสิกของตระกูล V12 พร้อมกับการอัปเดตใหม่ที่ทำให้มันน่าสนใจยิ่งขึ้นกว่าเดิม เริ่มกันที่การออกแบบภายนอก Ferrari 812 GTS 2026 ยังคงเส้นสายที่เน้นความโฉบเฉี่ยวและมีเสน่ห์ในแบบรถซูเปอร์คาร์อิตาเลียน แต่สิ่งที่แตกต่างจากรุ่นก่อนคือรายละเอียดใหม่ที่ Ferrari นำมาใช้เพื่อให้รถมีความทันสมัยและสอดคล้องกับแนวทางการออกแบบล่าสุด ไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่คมชัดยิ่งขึ้นกันชนหน้าปรับรูปทรงใหม่ให้มีความสปอร์ตและช่วยลดแรงต้านอากาศ ฝากระโปรงหน้าที่ยาวยังคงบ่งบอกถึงพลังของเครื่องยนต์ V12 แบบดั้งเดิมเส้นสายที่ไหลลื่นไปจนถึงด้านท้ายทำให้รถดูสมบูรณ์แบบในทุกมุมมอง ฝาท้ายถูกออกแบบใหม่ให้รับกับไฟท้ายทรงกลมคู่ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Ferrari ซึ่งในรุ่นนี้ได้อัปเดตดีไซน์ให้ดูดุดันและล้ำสมัยขึ้นมาก ด้านหลังยังมาพร้อมดิฟฟิวเซอร์ขนาดใหญ่ที่ไม่ใช่แค่เพื่อความสวยงามแต่ยังช่วยเรื่องแอโรไดนามิก เพิ่มแรงกดและความมั่นคงขณะขับขี่ด้วยความเร็วสูง สำหรับหลังคาแข็งแบบพับได้ยังคงเป็นจุดขายสำคัญ เพราะสามารถเปิดหรือปิดได้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที ทำให้คุณสัมผัสความเร้าใจของเครื่องยนต์ V12 ได้เต็มที่ทั้งในแบบเปิดประทุนและปิดหลังคา เมื่อพูดถึงสมรรถนะ Ferrari 812 GTS 2026 ยังคงใช้ขุมพลังเครื่องยนต์ V12 ขนาด 6.5 ลิตรแบบดูดอากาศธรรมชาติที่ Ferrari มุ่งมั่นรักษาไว้เพื่อคงเอกลักษณ์ของตนเองในยุคที่หลายค่ายกำลังหันไปสู่เครื่องยนต์เทอร์โบหรือไฟฟ้า เครื่องยนต์นี้สามารถผลิตกำลังได้มากกว่า 830 แรงม้า และแรงบิดสูงสุดกว่า 700 นิวตันเมตร ตัวเลขเหล่านี้ทำให้รถคันนี้เร่งจาก 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้ในเวลาประมาณ 2.9 วินาที เท่านั้นความเร็วสูงสุดอยู่ที่ราวๆ 340 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในรถเปิดประทุนที่เร็วที่สุดในโลก เกียร์ที่ใช้เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ Dual Clutch 7 Speed ที่เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างรวดเร็วและนุ่มนวล การควบคุมรถถูกเสริมด้วยระบบพวงมาลัยไฟฟ้าใหม่ที่แม่นยำขึ้น ระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงให้ตอบสนองได้ดีทั้งในการขับแบบสปอร์ตและการขับใช้งานทั่วไปบนถนนปกติเฟอร์รารี่ยังได้พัฒนาเทคโนโลยีการกระจายน้ำหนักและการยึดเกาะถนนให้ดีขึ้น เพื่อให้มั่นใจว่าผู้ขับขี่สามารถดึงสมรรถนะของเครื่องยนต์ V12 ออกมาได้อย่างเต็มที่ ด้านการขับขี่จริง Ferrari 812 GTS 2026 เป็นรถที่ให้ความรู้สึกเร้าใจอย่างแท้จริง เสียงเครื่องยนต์ V12 ที่คำรามก้องออกมาจากท่อไอเสียสปอร์ตนั้นเป็นเอกลักษณ์ที่ไม่มีวันเลือนหาย เมื่อกดคันเร่งลงไปรถตอบสนองอย่างฉับไวแรงดึงที่เกิดขึ้นทำให้คนขับและผู้โดยสารสัมผัสถึงพลังที่แท้จริงของมะลำพอง การเข้าโค้งด้วยความเร็วสูงยังมั่นใจได้เพราะระบบควบคุมการทรงตัวและช่วงล่างที่ทำงานได้อย่างยอดเยี่ยม ในส่วนของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง แม้ว่าจะเป็นรถ V12 ที่ทรงพลังแต่ Ferrari ก็พยายามปรับปรุงให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น ตัวเลขเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 6-7 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าเป็นไปตามมาตรฐานของรถระดับซูเปอร์คาร์ V12 และแน่นอนว่าผู้ที่เลือกซื้อรถระดับนี้คงไม่ได้คาดหวังเรื่องความประหยัดเป็นหลัก แต่เป็นการได้สัมผัสถึงสุดยอดสมรรถนะและเอกลักษณ์ของเครื่องยนต์แทน มาถึงเรื่องราคากันบ้าง Ferrari 812 GTS รุ่นปี 2026 เปิดตัวด้วยราคาที่คาดว่าจะอยู่ราวๆ 420,000 ดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 15 ล้านบาทในประเทศไทยก่อนภาษีนำเข้า แต่เมื่อรวมภาษีและค่าธรรมเนียมต่างๆ ราคาขายในไทยอาจพุ่งไปเกือบ 40 ล้านบาท ซึ่งก็ไม่น่าแปลกใจสำหรับซูเปอร์คาร์หรูที่มาพร้อมขุมพลัง V12 และการออกแบบที่เหนือชั้นแบบนี้ สรุปแล้ว Ferrari 812 GTS 2026 เป็นซูเปอร์คาร์เปิดประทุนที่รวมทุกสิ่งที่แฟน Ferrari ต้องการไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่สวยดุดัน สมรรถนะที่ทรงพลังสูงสุดเสียงเครื่องยนต์ V12 ที่เร้าใจและเอกลักษณ์ความเป็น Ferrari ที่ไม่อาจหาได้จากที่ไหน สำหรับใครที่กำลังมองหาสุดยอดรถเปิดประทุนที่ทั้งหรูหราและเร็วแรง Ferrari 812 GTS รุ่นใหม่นี้คือตัวเลือกที่คุณไม่ควรพลาด นี่ก็คือการรีวิว Ferrari 812 GTS 2026 จากช่อง Car Zone หากคุณชอบการรีวิวรถหรูรถซูเปอร์คาร์และการอัปเดตข่าวสารยานยนต์ใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของเรา ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ